สวัสดีครับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับจะเป็นการขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ดูในช่องของเรานะครับของ CreatorSchoolThailand และก็ผู้ที่ติดตามในช่องของเราด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เราเดินทางมาถึง 100,000 Subscriber แล้วนะครับบน YouTube นะส่วนบน Facebook เนี่ยก็อยู่ประมาณ 230,000 นะครับผมไม่ได้นับนานแล้วบน Facebook นะแต่ใน YouTube เราก็มีการทำคอนเทนต์อย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับมีทั้งคอนเทนต์สอนแล้วก็คอนเทนต์รีวิวครับในเมื่อมาถึง 100,000 Subscribe แล้วเนี่ยทาง YouTube เนี่ยก็ได้ส่งตัว award มาให้เรานะครับน่าจะเป็นโล่เงินนะผมก็ไม่เคยได้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกของผมที่ได้ในเรื่องของ award บน YouTube หรือว่าตัวโล่เงินตัวนี้นะครับเราก็จะมาแกะกล่องพร้อมกันนะครับและหลังจากที่เราพูดคุยกันถึงเรื่องของตัวโล่เงินที่ส่งมาแล้วเนี่ยผมก็จะคุยเรื่องของคอนเทนต์ต่อไปที่เราจะทำลงด้วยนะครับซึ่งเราได้ทำการบ้านมาเยอะเหมือนกันหลังจากที่ถึง 100,000 Subscribe นะเราก็มีการคิดนะครับว่าหลังจากนี้เราจะทำอะไรต่อนะครับเนื้อหาที่ออกมาเนี่ยจะ support ทุกคนเนี่ยไปทางฝั่งไหนบ้างแน่นอนว่าช่องของผมเนี่ยผมไม่ได้อยากทำไปแค่เป็นความรู้หรือแค่งานอดิเรกอย่างเดียวนะครับเราอยากให้ support กับชีวิตการทำงานของทุกคนด้วยนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าอยากจะให้เป็นคอนเทนต์ที่ช่วยให้ทุกคนเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับเอาเป็นว่าเรามาแกะกล่องตัวนี้ก่อนนะครับว่าด้านในเป็นยังไงผมก็ยังไม่เคยเห็นนะครับแล้วก็หลังจากที่แกะตรงนี้เรียบร้อยแล้วเรามาคุยเรื่องคอนเทนต์นะครับผมจะใช้มีดกรีดแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะเพราะว่าตั้งกล้องไว้ด้านหน้านะครับ ปึ๊บ ตรงเนี้ย แล้วก็ด้านล่างมั้ง นะครับตอนที่ได้มาผมก็เริ่มตั้งกล้องเลยนะครับ เพราะว่าเราอยากแกะพร้อมกันทุกคนนะครับตอนแรกเนี่ยกะว่าจะตั้งมุมบนด้วยนะครับแต่คิดว่ามัน process เยอะไปเราก็เลยทำแค่มุมนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บ ก็จะมีโฟมอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับคิดว่าเอาไว้กันกระแทกนะครับ เปิดออกมานะครับ อ๋อเขาก็จะมีจดหมายมาถึงเรานะครับผมขออนุญาตข้ามไปตรงจดหมายนะเขาจะมีตรงนี้มานะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะถ่ายรูปลงให้ดูแล้วกันนะครับจะอยู่ตรงนี้เนาะ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นตัว โล่เงินนะครับแบบนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบออกมาก่อน มาตรงนี้ละ นี้นะ ปึ๊บผมว่ามันก็สวยเหมือนกันนะครับแล้วก็ เป็นครั้งแรกที่ได้นะครับเขาก็บอกว่าเราผ่านมาถึง 100,000 ซับแล้วนะครับคิดว่าต่อๆไปเราก็พยายามทำเนื้อหาให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ 100,000 ซับนี่ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นรางวัลอย่างหนึ่งนะครับสำหรับพวกเราที่ช่วยกันทำคอนเทนต์นะครับตอนนี้เนี่ยมีผมกับภรรยาในการทำคอนเทนต์หลักลงในช่องนะครับภรรยาก็จะถือกล้องถ่ายให้ด้วยนะครับผมก็จะมีการดีไซน์คอนเทนต์แล้วก็วางแผนถ่ายนะครับซึ่งการที่มาถึงตรงนี้ได้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยสนับสนุนเรานะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เข้ามาชมนะครับหรือว่าคนที่กด sub นะครับรวมไปถึงแบรนด์ต่างๆนะครับที่มีการส่งของมาให้ยืมให้เราทำคอนเทนต์เนี่ยก็ช่วยให้เราเนี่ยมีเนื้อหาที่จะเล่าออกมานะครับเดี๋ยวมาเล่ากันต่อนะครับว่าคอนเทนต์ต่อไปหลังจากนี้ผมเตรียมอะไรไปบ้างครับในส่วนของคอนเทนต์ที่เราทำหลังจากนี้นะครับก็จะมีคอนเทนต์สอนถ่ายรูปเนี่ยมีแน่นอนอยู่แล้วนะเพราะว่าฐานคนดูของเราเนี่ยเป็นฐานที่ฝึกการถ่ายภาพมาทั้งหมดนะครับ เราก็จะมีการถ่ายภาพที่เป็น basic ซึ่งจะมีการทำใหม่ทุกๆ 2 ปีนะครับคิดว่า 2 ปีเนี่ยก็จะได้เนื้อหาใหม่แล้วก็เทคนิคใหม่ปรับปรุงมาเรื่อยๆนะครับรวมไปถึงเทคโนโลยีกล้องที่มีการปรับตัวเนี่ยเนื้อหาสอนถ่ายรูปตั้งแต่ต้นจนจบก็จะมีการอัปเดตใหม่ทุก 2 ปีอยู่แล้วอันนี้ก็ถ่ายไปแล้วนะครับแล้วก็มีคอนเทนต์ที่พาไปถ่ายรูปในที่ต่างๆนะครับตรงส่วนนี้จะเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนและหน้าร้อนเนี่ยไปถ่ายแล้วไม่ไหวจริงๆนะครับเพราะว่าอากาศร้อนมากและมุมวิวต่างๆเนี่ยมันแห้งแล้งไปหมดนะครับพอเป็นหน้าฝนเนี่ยพวกถ่ายภาพน้ำตกถ่ายทะเลเนี่ยก็จะเริ่มกลับมานะครับก็จะมีการพาไปถ่ายสถานที่จริงการ set up กล้องทุกอย่างนะครับรวมไปถึงการพาคุณไปถ่ายรูปในสถานที่ต่างๆด้วยน่าจะทำให้หลายๆคนเนี่ยสามารถที่จะเรียกได้ว่าเอาการบ้านตรงนี้ไปลองทำตามได้เลยนะครับอันนี้คิดว่าน่าจะช่วยให้หลายคนเนี่ยฝึกถ่ายรูปได้สนุกขึ้นครับแล้วก็ในส่วนของคอนเทนต์รีวิวนะครับคอนเทนต์รีวิวเนี่ยเมื่อก่อนเราก็มีกล้องแล้วก็มีเลนส์ใช่ไหมครับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเพิ่มอุปกรณ์ที่อยู่ในสายงานของกลุ่มครีเอเตอร์เยอะขึ้นนะครับเพราะว่าช่องเราเนี่ยมีการ support ไปทางการถ่ายภาพและคอนเทนต์ครีเอเตอร์ด้วยเนาะพวกอุปกรณ์ที่ถูกเพิ่มขึ้นมาในคอนเทนต์รีวิวเนี่ยจะไม่ใช่แค่กล้องกับเลนส์นะครับแต่จะเป็นอุปกรณ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับตอนนี้เนี่ยที่มีอุปกรณ์สั่งเข้ามาแล้วนะครับจะมีพวกคีย์บอร์ดที่ใช้ในการทำงานบนโต๊ะนะครับแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆที่ support ในการทำงานการตัดต่อพวกนี้จะครอบคลุมทั้งหมดเลยคือมันมีเยอะนะครับก็เลยอาจจะบอกตรงนี้ได้ไม่หมดนะครับมันมีเยอะมากจริงแล้วก็คอนเทนต์ของฝั่งสายครีเอเตอร์นะครับที่จะมีการเพิ่มเข้าไปแบบเต็มๆแล้วนะครับเต็มๆในที่นี้เราจะมีการสอนในเรื่องของการดีไซน์คอนเทนต์นะครับการคิดไอเดียการวางแผนทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับสายคอนเทนต์ครีเอเตอร์เนี่ยจะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับซึ่งงานคอนเทนต์ครีเอเตอร์เนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าแค่ออกแบบคอนเทนต์หรือว่ามีการเขียนวางแผนอะไรพวกนี้หรือว่าแค่ถ่ายวิดีโอไม่ใช่อย่างนั้นนะครับในสายคอนเทนต์ครีเอเตอร์เนี่ยจะทำงานร่วมกับสายการตลาดหรือว่า digital marketing หรือ content marketing เองก็ตามนะครับงานฟังก์ชันนี้มันจะเชื่อมโยงกับทุกคนเลยนะครับอย่างเช่นคอนเทนต์ที่ต้องทำกับการตลาดเนี่ยก็จะต้องมีการวางแผนการคิดคอนเทนต์ออกมาว่าจะ support ฝั่งธุรกิจยังไงหรือว่าจะทำคอนเทนต์รีวิวอะไรพวกนี้มันจะเชื่อมโยงทั้งหมดนะครับเพราะงั้นการแค่หยิบคอนเทนต์ขึ้นมาพูดอย่างเดียวอาจจะไม่จบจะต้องมีการคิดการวางแผนพวกนี้ซึ่งตรงนี้เป็นงานหลักที่ผมทำในปัจจุบันนะครับจะเอาความรู้ตรงนี้มาสอนด้วยนะครับแล้วก็มาแนะนำวิธีการวางแผนให้กับหลายๆคนที่อยากจะทำช่องเนี่ยสามารถทำช่องของตัวเองได้แบบมีกลยุทธ์นะครับเรียกได้ว่าช่องผมมายังไงหลายคนจะสามารถทำแบบนั้นได้ครับแล้วก็ในทุกสัปดาห์นะครับหลายคนจะเห็นแล้วว่าเรามีการไลฟ์นะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะมาวันพุธแต่บางครั้งเนี่ยผมและน้องๆนะครับอาจจะติดงานอาจจะมีการขยับนะครับไปวันพฤหัสวันศุกร์บ้างครับแต่จะให้อยู่ในช่วงระยะเวลาเหล่านี้นะครับเพราะว่าเราแต่ละคนเนี่ยก็มีงานหลักที่ทำกันอยู่นะบางครั้งอาจจะไม่ได้ว่างตรงกันนะครับเพราะงั้นในระหว่างสัปดาห์จะมีการไลฟ์แน่นอนเพียงแต่ว่าช่วงระยะเวลาเนี่ยอาจจะมีการขยับบ้างเล็กน้อยนะครับซึ่งก็ฝากติดตามในไลฟ์ให้ด้วยนะครับในไลฟ์นี้ก็จะมีการพูดคุยนะครับตั้งแต่เรื่องของอุปกรณ์ ความรู้นะครับในฝั่งถ่ายรูปหรือความรู้ในฝั่ง Creator ก็จะรวมกันทั้งหมดเลย การที่เราไลฟ์เนี่ยจะช่วยให้เราสามารถสื่อสารกันได้โดยตรงมากขึ้นนะครับ สามารถสื่อสารกันได้2ทางแหละ ทางบ้านสามารถคอมเมนต์มา หรือทางผมเนี่ยก็สามารถที่จะหยิบคอมเมนต์เหล่านี้มาพูดกันได้นะครับ อาจจะตอบคำถามให้หรือให้คำแนะนำได้นะครับ อันนี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถมีโอกาสคุยกันได้เยอะขึ้นครับ และส่วนสุดท้ายนะครับที่เราตั้งใจทำนะครับ ก็คือเรื่องของคอร์สอบรมนะครับ รวมไปถึงการจัด meeting ด้วยนะครับคอร์สอบรมเนี่ยมีเพื่อที่ว่าอย่างแรกนะครับ บางเนื้อหาเนี่ยจะเป็นเนื้อหาเฉพาะสำหรับการแก้ปัญหาเลยนะครับ อย่างเช่นการสอนในเรื่องคอนเทนต์โดยตรงนะครับ แบบลงลึกเลย อันนี้ผมคิดว่าน่าจะจัดเป็นคอร์สอบรมให้คนที่อยากจะเรียนหรือคนที่ต้องการแก้ปัญหาตรงๆเนี่ยมาลงเรียนด้วยนะครับ ทางผมเนี่ยก็จะมีรายได้กลับมาเพื่อมาผลิตคอนเทนต์ด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเริ่มทำกันแล้วนะครับ มีการวางสคริปต์การสำรวจ location ทุกอย่างเนี่ยเตรียมไว้แล้วนะ อันนี้รอฟังประกาศได้นะครับสำหรับในเรื่องของคอร์สอบรมนะครับ แล้วก็งาน meeting นะครับ อย่างเช่นการพาไปถ่ายรูป เอาอาจจะนัดรวมกันนะครับ เพื่อจัดเวิร์กช็อปบางอย่างง่ายๆนะครับ มันจะมีเวิร์กช็อปที่เป็นการจัดอบรมนะครับ อันนี้ก็จะมีเสียตังค์นะครับ แต่ meeting บางงานเนี่ยผมก็จะเอาเงินส่วนตัวนี่แหละนะครับมาเช่าสถานที่แล้วเราก็ไปลองกันตรงๆเลยนะครับ ก็จะเป็นงาน meeting ที่ผมจัดกันเองนะครับ มันก็จะมี 2 แบบ อันนี้รอประกาศแล้วกันนะครับ ตรงนี้เราวางแผนแล้วก็พยายามทำกันอยู่นะครับ เพราะงั้นคนที่ดูบน YouTube อยู่แล้ว ศึกษาความรู้ฟรีทุกอย่างเนี่ยก็สามารถดูได้บน YouTube ได้เลยนะครับ แต่ว่าเป็นงานจัดอบรมหรืออะไรที่เป็นเวิร์กช็อปเฉพาะทาง ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนการลงทะเบียนเรียนจัดอบรมนะครับ แล้วก็มานั่งเรียนกันมีการเช่าสถานที่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับ ว่าถ้าใครมีเรื่องไหนที่อยากจะมาเรียนก็สามารถมาพูดคุยกันได้ครับสำหรับคอนเทนต์วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ติดตามเรามาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ให้การสนับสนุนเราไม่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์การรับชมหรือ Subscribe นะครับถ้าใครดูช่องเราอยู่นะครับแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็รบกวนนะครับช่วยเราในการกดติดตามนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแล้วก็การทำคอนเทนต์ในตอนต่อๆไปด้วยครับแล้วก็ฝากคอนเทนต์ของเราหลังจากนี้ด้วยถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมนะครับอยากให้เราปรับตรงไหนอยากให้เราเพิ่มตรงไหนเนี่ยคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะผมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็จะนำคอมเมนต์เหล่านั้นที่ท่านแนะนำมาเนี่ยไปปรับปรุงให้ช่องของเราเนี่ยมีแนวทางการทำคอนเทนต์ที่ดีขึ้นมีผลงานที่ดีขึ้นต่อไปครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ